เออมีอยู่สองเพชรจะสุ่มอะไรได้เนี่ย ใช่แล้ว ผมก็จะมาสอนเติมผ่านซิมเบอร์ นั่นคือซิมทรูมูฟนั่นเองในวันนี้ ไป ใครที่เติมไม่เป็น ดูผมก็ได้ และช่วงนี้เนี่ย จี เอ็ม ก็เอาตู้เก้าเพชรเนี่ยใส่มาในตู้เนี่ยเต็มไปหมดเลย แถมยังยัดอะไรกันมาเยอะละเพ่โอ้โห แถมอย่างช่วงนี้ยังไม่มีเพชรอีก อือหือก็เพราะอย่างงี้ไง ผมยังต้องมาสอนเติมไง และเคล็ดลับเนี่ยเติมได้ทั้งคนมอญและก็คนไทยเลยนะ สิ่งแรกก็เข้ามาที่ ไอ ดี เกม ตรงนี้เลย แล้วก็กด Copy รัวๆตรงนี้เลย ให้มันขึ้นคำนี้นะเว้ย และหลังจากนั้นเข้าไปที่ Google ทำการ search ได้เลยนะ อย่าลืม ก็บอกแล้วให้คิดในแง่ดีไว้บ้างพวกเอง เฮ้ๆเดี๋ยวหลอก ก่อนอื่นก็เช็คตังก่อน เผื่อไม่มีตังเติมไปก็เปล่าประโยชน์ อืม กดไปของซิมทรูป้าบเบอร์สอง เอาโอเค มีสามสิบบาท แล้วก็กด search ไปที่ Google ได้เลย รอบนี้ไม่พลาดแน่นอน
เว็บไซต์เติมเพชร Garena Freefire
หาคำนี้นะ แล้วก็กดเข้าไปได้เลย มันจะเข้ามาหน้าเว็บไซต์นี่เลย ใช่ใช่เว็บไซต์เดิมนี่แหละ อืม น่าจะเคยเติมกันบ้างแล้วสำหรับใครที่ไม่เคยเติมก็ดูสิครับ สอนอยู่เนี่ย แล้วก็ทำการเอา ไอ ดี ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะ เอามาวางตามนั้นเลย แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็ไปที่สามขีดตรงนี้เพื่อเช็คดูว่าชื่อเราเหมือนกันในเกมหรือเปล่า อืม ถ้าเหมือนก็โอเคแล้วแล้วหลังจากนั้นก็ทำการค้นหาที่เราจะเติมผ่านซิมเบอร์ในโทรศัพท์นั่นเอง ก็คือซิมทรูมูฟนะวันนี้ อืม จัดไป แล้วก็จะมีราคาหลากหลายให้เลือกราคากันได้ตามใจชอบ แต่ผมมีสิบเก้าบาทอะก็เติมแค่นี้แหละ จน หลังจากนั้นก็จะขึ้นคำนี้แล้วก็กดเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็มันจะเด้งเข้ามาที่หน้า เอส เอ็ม เอส และอย่าลืมเช็คดูให้ดีด้วยนะ ถ้าตัวเองมีตังซิมสองกดไปที่ซิมสองเด้อ แล้วก็อย่าลืมดูตรงนี้ด้วย ถ้ามันมีรหัสแบบนี้ก็โอเค แล้วกดไปที่ซิมสองแล้วก็รอรหัสที่ส่งมาแบบนี้นะ นี่เลย ถ้า เอส เอ็ม เอส ส่งมาก็แสดงว่าได้แล้ว โอเค หลังจากนั้นก็ไปเช็คตังค์ดูก่อนว่ามันแดกตังค์เราไปหรือยัง โอเค เรียบร้อย มันแดกไปแล้ว อ่ะ แล้วก็เข้าเกมกันเลย ไป เข้าไปเช็คดูว่าเพชรมันเข้าเกมหรือยัง เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเฮ้ย โอเค เรียบร้อย เป็นไง easy ไหม เอาละประมาณนี้เลย ใครที่อยากจะให้ผมสอนเติมแบบล่าสุดอัปเดตให้แบบใหม่ๆสดๆร้อนๆในปี สองพันยี่สิบสาม นะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ไปคนละหนึ่งไลค์เด้อ และวันนี้เราจะส่งท้ายด้วยคลิปมนต์ทองแดง อี พี สุดท้ายใน YouTube แล้วนะ อย่าลืมไปดูด้วย ไป ก็เอาล่ะครับ เราก็เดินทางมาถึง สิบสอง อี พี ด้วยกันนะผมนะสำหรับ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สิบสาม เป็น อี พี ส่งท้ายใน YouTube นะครับผม เนื่องจากผมลงคลิปไม่ทันนั่นเองแหละครับผม ไม่มีอะไร ก็ใช่แล้วครับ ตัดต่อคนเดียวนี่นะเออนะครับผมเอาละครับวันนี้เราก็จะมาล่ากันอีกเช่นเคยนะผมนะสำหรับนี่คือรายชื่อของผู้เล่นของผมในสัปดาห์นี้นะครับผมนะครับกับเหล่าแก๊งมนทองแดงทั้งสามทีมด้วยกันนะครับผมนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือสี่ทีมนั่นแหละนะครับแต่แยกกันไปนะครับลงมาก็เจอแล้วครับผมนะครับสลับทีมที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมนะน่าจะเป็นทีมที่สี่นะครับผมอ่ะเข้ามาเจอคนนะครับนะจังหวะนี้นะครับผมน่าจะเจอคนนะในโออูเรืออะไรเนี่ยนะครับนะอ๋อน่าจะมีคนนะนะแล้วก็พยายามไล่ยิงแบบเต็มที่เต็มกำลังด้วยนะมันตอนนี้ไม่รู้ใครจะน็อกนะอ่าศัตรูน็อกจนได้นะครับผมนะเขาก็ได้ไปหนึ่งคิวนะตัดฉากมาที่ทีมของผมนะครับนะนั่นก็คือทีมหนึ่งนะครับผมทีมหัวหน้ามนทองแดงนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าพากันไปไหนแล้วนะครับตอนนี้น่าจะเข้ามาเก็บของรวมกับทีมที่สี่เมื่อกี้นะครับผมแล้วก็มากันเรื่อยๆครับผมนะครับจังหวะนี้นะก็เหมือนเก็บของไปเรื่อยๆนี่แหละนะในอูเรือแล้วก็พยายามเข้ามาดูที่เอ่อโรงสีกันบ้างนะครับโรงสีก็มีการปะทะกันเล็กน้อยนะนี่จะเป็นกลุ่มแยกที่ไปอีกห้องหนึ่งนะครับซึ่งก็จะมีผู้เล่นที่เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คนของเราไปด้วยนะครับผมนะสำหรับกลุ่มที่สามเหลือสามคนนะครับเน็ตออฟไลน์ไปหนึ่งคนนะครับแล้วก็จะรวมตัวกับกลุ่มที่สี่และกลุ่มที่หนึ่งนะครับจังหวะนี้เราก็เดินทางมาที่หอนาฬิกากันแล้วนะวันนั้นเนื่องจากคนเราตีวงแคบมาที่หอนาฬิกานะครับเนื่องจากศัตรู พากันยิงกันเองจนเกือบจะหมด map แล้วนะวันนะตอนจังหวะนี้เราก็พยายามแบบยิงศัตรูจนแบบไม่เหลือแล้วนะวันนะซึ่งพูดง่ายเราได้ยิงศัตรูน้อยมากนะครับสำหรับ อี พี นี้เนาะและตรงนี้กำลังเล็งอยู่ที่ป้อมนะครับเนื่องจากมีศัตรูอีกคนหนึ่งพยายามดักวงอยู่นะครับนะและตรงนี้ก็พยายามเข้าไปเก็บอะไร airdrop นะครับและตรงนี้ก็พยายามถ่ายรูปกันนะนะเนื่องจากมีบางกลุ่มที่พยายามอยากจะถ่ายรูปก่อนนะครับผมนะซึ่งเราผู้เล่นก็มาไม่ครบกันเลยนะฮะแต่ก็ถ่ายก่อนนะครับผมนะเมื่อลูกน้องอยากถ่ายหัวหน้าก็ไม่ขัดใจครับผมและสำหรับกลุ่มที่สี่ก็มีคนใหม่อยู่คนหนึ่งนะครับนะฮะและจังหวะนี้เหมือนศัตรูจะพยายามยิงกับคนข้างเรานะครับผมโอ้โหเอาครับเอาครับมาครับยังไงตัดฉากมาตรงนี้ครับมีคนพยายามซุ่มยิงเรานะครับผมนะฮะแต่ก็ดูนะครับข้างล่างก็ยังมีหลายคนเลยนะครับและจังหวะนี้เราก็พยายามรวมตัวกันพากันบุกล่าคนที่ยังเหลือรอดอยู่นะครับผมนะจังหวะนี้เขาพยายามยิงต้านเรานะครับแต่เราก็พยายามยิงเขาจนไปล้มไปจนได้นะครับผมมากันเป็นเพียบเลยครับจังหวะนี้ครับผมนะครับรวมใจรวมล่ากันครับผมและจังหวะนี้เหมือนจะมีคนสุดท้ายที่เหลือรอดอยู่นะครับที่พยายามจะวิ่งขึ้นไปข้างบนเราก็พยายามล่าเข้าไปที่ในบ้านนะครับแล้วก็ฆ่าจนเรียบนะครับผมเอาละครับเหมือนภารกิจเราก็น่าจะจบลงแล้วนะครับที่เหลือก็น่าจะถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆเอาไว้เก็บไว้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยเนาะและดูเหมือนภารกิจเราก็จะจบลงด้วยดีนะครับนะสำหรับ อี พี นี้นะครับผมนะเหมือนจะเหลือรอดไปทั้งหมดสามตี้ด้วยกันนะครับผมครับซึ่งตี้ที่แยกมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งที่มากับผู้เล่นคนอื่นนั้นน่าจะไม่รอดนะครับผมตอนนี้ก็ทำการออกนอกวงพากันตายตามไปตามที่เราได้ตั้งกฎเอาไว้นะครับผมนะครับอาจจะมีไปบางกลุ่มที่หยอกๆกันก็มีนะครับว่าตรงนี้ก็ห้ามกันไม่ได้นะครับเนื่องจากเป็นเพื่อนกันเองเนาะ เอาละครับต่อไปใน YouTube อาจจะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับสำหรับการล่าขโมยทองแดงนะครับแต่ใครที่อยากจะดูผมไป live stream สดที่ TikTok นะครับนะใครที่สนใจจะไปล่ามนทองแดงด้วยกัน หรือคุณจะมาถูกมนทองแดงล่าก็ไปร่วมเล่นกันได้นะครับผมนะฮะตามนี้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งแอดไว้นะครับใต้คลิปชั่นนะครับผมนะถ้าสนใจเนาะโอเคครับผมขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบกันนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่กับผม LonBX อี พี หน้าต่อไปครับผมนะครับว่าจะสอนทำอะไรบ้างนะครับผมสำหรับ อี พี นี้หมอนทองแดง อี พี ที่สุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับโอเคครับผมย้ำนะครับ ที่เลิกทำไม่ใช่อะไรนะครับผม เพราะตัดคลิปไม่ทันครับผม ใครสนใจติดตามมนทองแดงทุกๆ สัปดาห์ก็ใต้คลิปเลยครับผม เจอกันครับ